นี่คือยุคแห่งรถยนต์ระบบไฟฟ้า และสิ่งหนึ่งที่สำคัญสำหรับรถยนต์นะคะ นั่นก็คือยางรถยนต์ แน่นอนนะคะว่าเรามีการทดสอบความแข็งของยางกันไปแล้ว คราวนี้เนี่ยเรามาทดสอบพลาสติกกันบ้างดีกว่านะคะ ซึ่งพลาสติกเหล่านี้เนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในชิ้นส่วนของรถยนต์ก็ได้ หรืออาจจะเป็นพลาสติกที่พบเห็นกันได้ทั่วไปนะคะ ซึ่งการทดสอบพลาสติกเหล่านี้เนี่ยเขาจะมีการทดสอบแบบไหน ต้องใช้เครื่องอะไรในการทดสอบ และมีการแบ่งชอกันอย่างไรกับตัวยางนะคะ คลิปนี้มีคำตอบให้กับทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ปุ๊กจาก เทค ควอลิตี้ ค่ะ เชื่อว่าทุกคนนะคะอาจจะเคยได้ยินมาว่าการทดสอบความแข็งเนี่ยเราจะต้องแบ่งตามชอ A ชอ D และแบบนี้เนี่ยเราจะต้องแบ่งกันยังไงนะคะ ปุ๊กขอบอกตรงนี้เลยนะคะว่าการวัดแบบชอ A แล้วก็ชอ D เนี่ยจะมีค่าเป็น0ถึง100 สเกล โดยวัสดุที่มีความอ่อนแล้วก็ยืดหยุ่นสูงอย่างตัวยางเนี่ยสามารถวัดได้ด้วยชอ A นะคะ ส่วนวัสดุที่มีความแข็งขึ้นมาก็สามารถวัดได้ด้วยชอ D นั่นเองจำง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะปุ๊กจะพาทุกคนไปร่วมทดสอบความแข็งของพลาสติกด้วย Durometer Shore D กัน ซึ่งในวันนี้จะมาพร้อมกับ Bravo Durometer Operating Stand ส่วนใครที่อยากรับชมแบบ Shore A กันก็ไม่ต้องน้อยใจนะคะ เพราะว่าเราทำคลิปการทดสอบมาให้ทุกคนได้รับชมกันแล้ว กดตัว i ตรงนี้แล้วก็ไปดูกันได้เลย แต่ก่อนกดนั้นไปดูคลิปนี้กันก่อนค่ะว่าเราจะมีการทดสอบกันอย่างไร ในการทดสอบนั้นนะคะ เราจะมี Bravo Durometer Operating Stand Model DRM ซึ่งใช้ได้กับทั้ง Shore A และ Shore D ทำการทดสอบร่วมกับ TECLOCK Durometer Hardness Gauge Shore D Model GS-720G ในการติดตั้งนั้นให้เราติดตั้ง Durometer และหมุนวงแหวนล็อกเกลียวให้แน่น เพื่อให้ยึดกับ stand จากนั้นให้เราติดตั้งตุ้มน้ำหนักร่วมกับ Durometer ประมาณ 5 กิโลกรัมด้านบนของ stand หมุนชุดปรับระยะให้เหมาะสมกับความหนาของตัวอย่าง หมุนล็อก knob ให้แน่น ปรับระนาบเกจวัดกับฐานของ stand และวัดความหนาของพลาสติกที่จะต้องไม่น้อยกว่า 6 มิลลิเมตร หรือจะซ้อนกัน 3 ชั้น คือ 2 บวก 2 บวก 2 มิลลิเมตร ก็ได้เช่นกันค่ะ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ให้เรานำตัวอย่างไปวางไว้บนฐานของ stand และโยกมือจับลงมา ทำให้ปลายเข็มของ Durometer วัดค่าความแข็งของพลาสติก และต้องอ่านค่าภายใน 1 วินาทีโดย GS-720G ก็จะมีเข็ม peak point ค้างไว้ที่หน้าปัดของเครื่อง ซึ่งผู้ใช้งานเองก็สามารถบันทึกค่าไว้ได้เลย โดยการวัดด้วยเครื่องทดสอบที่ติดกับ Bravo Durometer Operating Stand นั้น จะทำให้ค่าการทดสอบมีความแม่นยำกว่าการกดด้วยมือ เพราะน้ำหนักในการกดจะไม่เท่ากัน ทำให้ค่าการทดสอบไม่คงที่และไม่แม่นยำค่ะ อย่างที่เห็นในการทดสอบนะคะว่าการทดสอบยางแล้วก็พลาสติกนั้นไม่ใช่เรื่องยากเลย แล้วก็การแบ่ง Shore A กับ Shore D นะคะ สามารถแบ่งได้ด้วยวัสดุของเรานั่นเอง ซึ่งถ้าวัสดุของเรามีความอ่อนหรือว่ามีความยืดหยุ่นสูงนะคะ ก็สามารถทดสอบได้ด้วย Shore A ส่วนถ้าวัสดุของเรามีความแข็งขึ้นมาเช่นพลาสติกนะคะ ก็สามารถทดสอบได้ด้วย Shore D นั่นเองค่ะ ทีนี้ก็น่าจะทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าผู้ผลิตเนี่ยเขามั่นใจในสินค้าของเขาได้ยังไงว่าสินค้าของเขาจะทนทาน แข็งแรงแล้วก็ใช้ได้นานจนลูกค้าเนี่ยสามารถเชื่อมั่นในแบรนด์ของเขาได้ ซึ่งถ้าหากใครอยากจะมีเครื่องไปทดสอบความแข็งของพลาสติก หรือว่ายางด้วย Shore A หรือว่า Shore D เนี่ยก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ 02-328-6878 หรือรายละเอียดที่ขึ้นบนหน้าจอของท่านได้เลยค่ะ